สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ รถเหล็กนะฮะ ของสะสมนะฮะ เป็นยี่ห้อ Majorette นะครับ วันนี้เป็นรุ่นนะฮะ Lamborghini นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือจะมีกระทิงนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นพลาสติกใสนะฮะ จะมี เป็นขีดเป็นเส้นด้วยนะฮะ รายละเอียดดีนะฮะ ก็ภายในนะฮะ ตัวนี้ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเห็นตัวหนังสือนะฮะ Lamborghini นะฮะ โอเค แล้วก็ ไฟท้ายก็จะแต้มสีเอานะครับ สามารถเห็นห้องเครื่องได้นะฮะ แต่ถ้าดูแต่ตัวจริงนี่จะเห็นได้ดีกว่านี้นะฮะ โทรศัพท์ผมกากมากเลยนะฮะ แล้วก็ รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้รุ่นหรือว่าอะไรนะฮะ เป็นยี่ห้อ Lamborghini นะฮะ Aventador นะครับ สเกลอยู่ที่ 1:64 นะครับ ผลิตในประเทศไทยนะฮะ Majorette แล้วก็อันนี้ก็คือรหัสนะฮะ รหัสวันเดือนปีที่ผลิตรถนะฮะ หมุดก็จะเป็นหมุดอย่างนี้นะฮะ หมุดย้ำนะครับผม บอดี้เป็นเหล็กนะฮะ สามารถ เอาไปให้ลูกหลานเล่นได้ หรือจะสะสมก็ได้นะครับผม นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ